สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งกับพี่ยุ นี่มาต่อนกกระทาครับ มาไกลแสง ได้ยินเสียงตุบๆอยู่เมื่อกี้ หมายเป็นป่ารกนะ เราไปเดินดูกันเลย เสียงเหมือนนกติด มันมีเสียงดิ้นครับ หลังสามเสร็จครับ นี่นะครับ เด็กนะครับ สิงชุดใหม่ ครับ นี่นะครับนกกระทา นกกำลังห้าวนะครับ เสียงดีอยู่นะครับ ขนแต้มสีน้ำตาลด้วยนะครับ ดอกใหญ่สวยนะครับ ตูดเติร์ดแจ๋ว นี่นะครับ ฝากกดติดตามกับ พี่ยูนะครับ อันนี้เป็นคลิปใหม่นะครับ เป็นช่องใหม่ ยังไงก็ฝากกดฝากติดตามด้วยนะครับ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ อันนี้เป็นช่องใหม่นะครับ ช่องเก่าไม่ได้เข้าแล้วนะครับ ครับ ยังไงก็ขอบคุณครับ